ปล่อยจิตสำนึก ที่รักเวลาใหม่กำลังจะมาถึง มนุษยชาติจะได้รู้จักเสรีภาพที่แท้จริง นั่นคือการปลดปล่อยมโนธรรม ไม่เคยมีโอกาสแบบนี้มาก่อน ปริมาณแสงที่ส่องมาอย่างพื้นโลก เพียงพอที่จะปัดเป่าเงาทั้งหมด และทำให้ม่านพรางเกิดการขยายตัวของจิตสำนึกของมนุษย์ เหตุการณ์นี้จะยุติสภาวะของความเป็นคู่ ที่มนุษย์ต้องเผชิญมาโดยตลอด เมื่อจิตสำนึกกว้างขึ้น โลกใหม่ก็เกิดขึ้น เพื่อเป็นที่ตั้งของเผ่าพันธุ์มนุษย์ใหม่ เช่นกันจะไม่มีอะไรเหมือนเดิม โลกแห่งการทดลองและการชดใช้ กลายเป็นโลกแห่งการฟื้นฟู ด้วยเหตุนี้จึงสิ้นสุดกฎการปกครองของโรงเรียนแห่งจิตวิญญาณ ซึ่งกฎแห่งการกระทำและปฏิกิริยาปกครอง การเรียนรู้ผ่านความหมองมัวของจิตสำนึก ที่เกิดจากม่านพรางแห่งการหลงลืม จะถูกแทนที่ด้วยวิถีชีวิตใหม่ ซึ่งอยู่ในระบบวิวัฒนาการใหม่ ที่ซึ่งความเป็นคู่จะไม่มีอีกต่อไป ความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน จะเป็นเรื่องของอดีต จะจำได้เพียงเป็นข้อพิสูจน์ของการเอาชนะทุกดวงวิญญาณที่ขึ้นสู่มิติที่ห้า มันง่ายมากที่ความมืดจะครอบงำโลก เป็นเวลาหลายพันปี เพราะที่นี่มีมนุษยชาติที่มีสติสัมปชัญญะน้อยที่สุด วิญญาณที่จุติมาเกิดใหม่เพียงไม่กี่ดวง สามารถขึ้นสวรรค์ได้ และกงล้อแห่งการจุติยังคงดำเนินต่อไปตลอดพันปี การคุมขังมโนธรรมของมนุษย์ทำให้ผู้บุกรุกมีอำนาจครอบงำเกือบทั้งหมด ไม่ต้องใช้ความพยายามมาก อย่างที่บอกทุกอย่างมีจำกัดมาก แต่ทุกอย่างคือการเคลื่อนไหวภายในจักรวาล ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านของโลกก็มาถึงแล้ว ไม่มีอะไรเหมือนเดิม พลังงานที่สูงขึ้นมาก จะเข้ามาแทนที่พลังงานโลกมิติที่สามแบบเก่า อาณาจักรทั้งหมดและทุกสิ่งภายในจะเคลื่อนไปสู่การสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น โดยฐานขั้นต่ำจะเข้ากันได้กับพลังงานจากมิติที่ห้า ดังที่กล่าวไว้ การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ในจักรวาล เป็นส่วนหนึ่งของโลก และเป็นอิสระจากมนุษยศาสตร์ นับครั้งไม่ถ้วน สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับโลกอยู่แล้ว การเลื่อนระดับขึ้นมีอยู่ในวิญญาณที่จุติมาบนโลกนี้ในปัจจุบัน ดังนั้นเราจึงขอย้ำว่าการเปลี่ยนผ่านเป็นดาวเคราะห์ และการเลื่อนระดับขึ้นเป็นปัจเจกของมนุษย์แต่ละคน กฎแห่งสวรรค์นั้นฉลาดมาก ดังนั้นจึงไม่สามารถเข้าใจได้ในจิตใจสามมิติ เพื่อที่จะทำให้การปีนขึ้นอย่างเจ็บปวดน้อยลง ทุกอย่างได้รับการจัดระเบียบอย่างพิถีพิถัน โดยนางฟ้าผู้ช่วย ซึ่งรับผิดชอบต่อโลกและผู้อยู่อาศัย พลังงานเด่นในจักรวาลคือแสง ทุกสิ่งในนั้นเกิดขึ้น และนำทางตนเองผ่านแสง มนุษย์เรานั้นโดยพื้นฐานแล้ว แสงคือแก่นแท้ของเรา นั่นคืออะตอม เมล็ดพันธุ์อันศักดิ์สิทธิ์คือแสงสว่างที่บริสุทธิ์ ที่ก่อตัวเป็นอาณาจักรโลก ล้วนมีต้นกำเนิดมาจากแสงสว่างนี้ การเปลี่ยนแปลงในตอนนี้ ภายในการเปลี่ยนภาพ ก็เกิดจากอุบัติการณ์ที่เพิ่มขึ้นของแสงสว่าง แสงสว่างคือทุกสิ่ง และร่างกายมนุษย์ในมิติที่ห้าจะไม่ถูกสร้างขึ้นจากคาร์บอนอีกต่อไป ให้กลายเป็นคริสตัล เนื่องจากอุบัติการณ์ของแสงที่มากขึ้น ที่โลกจะได้รับจากนี้ไปมากเสียจน หลังจากมิติที่สิบสอง ร่างกายจะหยุดอยู่ และจะกลายเป็นร่างแห่งแสง อย่าแปลกใจ กับการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้น ตอนนี้ทุกอย่างจะรวดเร็วและเข้มข้นขึ้น เราอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ และในขณะเดียวกัน ก็อยู่ในระยะที่เกิดขึ้น จากการเลื่อนระดับครั้งใหญ่ของวิญญาณ ที่กลับชาติมาเกิด ก็คือ ผู้ที่บรรลุจุดประสงค์ ในการเป็นผู้ฝึกหัด ในโลกสามมิติ และความเป็นคู่อย่างแม่นยำ ตอนนี้เรารู้สึกถึงการเปิดม่านพราง สติ ทำให้กระบวนการปลดปล่อยรวดเร็ว เมื่อมันเป็นอิสระ มันจะขยายตัว ไม่มีอะไร ไม่มีใคร สามารถควบคุมมันได้ นั่นคือสิ่งที่ทรมานความมืด ที่ครอบงำมนุษยชาติมานับพันปี การสูญเสียการควบคุมจิตใจของมนุษย์ คือการสูญเสียการควบคุมมนุษยชาติ ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี จะไม่ถูกควบคุมอีกต่อไป ปราศจากการยักยอก งานเป็นทาส หนี้สิน ความกลัวสิ้นสุดลง นั่นเป็นเหตุผลที่ความมืดพยายาม และยังคงพยายามป้องกัน ไม่ให้จิตสำนึกของมนุษย์ตื่นขึ้น เพราะเมื่อมันตื่นขึ้น มันจะไม่ยอมให้ตัวเองติดกับดักอีก ในกำหนดการของกิจกรรมนี้ ยังมีพระราชกฤษฎีกาของผู้สร้าง ซึ่งทำให้โรงเรียนแห่งการไถ่บาป และหลักฐานยุติลงได้ จุดจบของความมืดในกาแล็กซี่นี้ ก็ถูกกำหนดเช่นกัน ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ที่นี่ พวกเขาได้รับการประกาศล่วงหน้าอย่างดี เพื่อให้ผู้อาศัยในโลกนี้ ทั้งที่กลับชาติมาเกิด แยกตัวออกจากร่าง และไม่มีตัวตน สามารถเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวได้ โอกาสไม่ได้ขาดไป อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคน ที่รู้วิธีใช้ประโยชน์จากมัน การกวาดดาวเคราะห์ จะแล้วเสร็จในไม่ช้า โลกใหม่ และมนุษยชาติใหม่จะเกิดขึ้น แทนที่สิ่งที่เคยเป็นมา จิตสำนึกใหม่จะครอบงำโลกนี้ รูปแบบชีวิตใหม่ การเรียนรู้ใหม่ พลังงานใหม่ และความเป็นไปได้ใหม่ๆ จะพร้อมใช้งานบนดาวเคราะห์สีน้ำเงิน ที่สวยงามแห่งนี้ สวนเอเดนจะเกิดขึ้นที่นี่อย่างแน่นอน ไม่มีใครอื่นจะควบคุมคนอื่นได้ เพราะจิตสำนึกใหม่จะรู้อยู่ตลอดเวลา ว่าต้องทำอะไร เข้าใจ และทำอย่างไร ไม่มีใครจะได้ประโยชน์จากสิ่งใด หรือใครก็ตาม เพราะมันไม่จำเป็น เพราะมนุษย์ทุกคน จะตระหนักดีถึงพลังอันไร้ขอบเขตของพวกเขาอย่างเต็มที่ อำนาจดังกล่าวจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ของตนเอง และผู้อื่น กฎหมายเหล่านี้จะเป็นไปโดยอัตโนมัติ ไม่จำเป็นต้องมีผู้พิพากษา หรือรัฐบาล แต่ละคนจะควบคุมมโนธรรมของตนเองได้ จะไม่มีการล่วงละเมิดใดๆของบรรทัดฐานเหล่านี้ เพราะมโนธรรม สิ่งที่ขยายใหญ่ขึ้น รู้วิธีปฏิบัติอยู่ตลอดเวลา ในช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ การเลื่อนระดับของวิญญาณเกิดขึ้น ซึ่งสติสัมปชัญญะพร้อมแล้วสำหรับโลกใหม่ ดังนั้นคำอุปมา เรื่องข้าวสาลี และข้าวละมาน จึงเป็นแบบอย่างของขั้นตอนที่จะมาถึงเหล่าผู้ที่มาจุติใหม่ ที่ยังคงมีปัญหาในการหลอมรวมพฤติกรรม ภายในจิตสำนึกใหม่นี้ จะไม่มีแรงสั่นสะเทือนเพียงพอที่จะยอมรับในโลกใหม่นี้ที่จะมาถึง ความสิ้นหวังของผู้ควบคุมโลก ปรากฏให้เห็น พวกเขาไม่เคยเปิดเผยตัวเอง หรือแสดงตนอย่างที่เป็นอยู่ในเวลาใดๆ ไม่มีทางหนี ไม่มีทางหลีกเลี่ยง สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ความพยายามบางอย่าง จะยังคงถูกนำไปปฏิบัติ แต่จะไม่ได้ผลตามที่ต้องการ จุดจบของเวลาอยู่ใกล้แค่เอื้อม การปลดปล่อยมโนธรรมของมนุษย์ทุกคนเป็นที่ประจักษ์แล้ว โลกใหม่และมนุษยชาติใหม่ยังเป็นความจริงใหม่ และเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ในมุมที่ไกลที่สุดของกาแล็กซี่นี้ ไม่มีอะไรจะหยุดสิ่งที่กำลังจะมาถึง จงเชื่อมั่นและทำหน้าที่ของคุณ ภารกิจของฉันคือการรู้แจ้ง นามัสเต